วันนี้อัปเดตข่าวดีสำหรับ พี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ประกอบการคนตัวเล็กตัวน้อย ในโครงการคนละครึ่ง plus ก่อน วันนี้เป็นกำหนดในการโอนเงินสนับสนุน การ Upskill Reskill ให้กับผู้ประกอบการร้านค้า คุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกรัฐบาลครับ วันนี้ก็ได้มีการเปิดเผยฮะว่า ปิดหูฟังด้วยครับ วันนี้ได้มีการเปิดเผย นะ เปิดเผยว่ามีการโอนเงินนะให้กับใคร เท่าไหร่ในรายละเอียดเป็นอย่างไรภาพรวมนะครับ คุณสิริพงษ์นี่เปิดเผยว่าผู้ประกอบการที่ผ่านหลักเกณฑ์การ อบรม Upskill Reskill นะทั้งหมด เก้าหมื่นเจ็ดพันแปดสิบหก ราย ได้รับเงินสนับสนุน เก้าหมื่นห้าพันห้าสิบเก้า ราย ได้สูงสุด สองพัน บาท จำนวน สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ราย นะและที่เหลือก็ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะตาม top up ให้จากยอดขายหลังจากที่เข้าไป Upskill Reskill
ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือจ่ายจริงให้จริง
ค่ะ
คำนวณจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายหลังจากที่เข้าไป Upskill Reskill นะวันนี้ก็เงินเข้าไปในกระเป๋าเรียบร้อย นะเป็นการโอนเงินให้ตามโครงการที่ คนละครึ่ง plus นะก็คือ
อืม
plus ขึ้นมาด้วยการสนับสนุนการฝึกทักษะให้สามารถทำมาค้าขายได้เข้มแข็งขึ้น ไม่ใช่แค่ ให้ปลา แต่เป็นการให้เบ็ดใหม่ไปตกปลาในทะเลใหญ่กว่าเดิม
ค่ะ
จะได้ทำมาค้าขายได้เก่งกว่าเดิมก็เป็นรางวัลให้
ค่ะ
นะวันนี้ก็เรียบร้อยนะสำหรับผู้ที่ผ่านการอบรมเกือบเกือบแสนราย
อืม
นะส่วนคนละครึ่งพลัสเฟสสองก็ต้องรอรัฐบาลใหม่
ค่ะ
นะเพราะว่ากกต.เห็นว่ามันไม่เข้าเกณฑ์นะเพราะช่วงนี้เป็นรัฐบาลรักษาการ